สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะสายลุยที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-MAX V-Cross รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ถึก ทน และความน่าเชื่อถือ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Isuzu ได้ยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะใช้งานเพื่อทำงาน เดินทางในชีวิตประจำวัน หรือออกทริปผจญภัย รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ครบทุกด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Isuzu D-MAX V-Cross มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและแข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านหน้าถูกปรับใหม่ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูเฉียบคม พร้อมโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ตอนกลางคืน กันชนหน้าดูบึกบึน เสริมภาพลักษณ์ของรถกระบะสายลุยอย่างแท้จริง ด้านข้างมาพร้อมระยะความสูงจากพื้นดีเยี่ยม ซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ต ส่วนด้านท้ายดูเรียบเท่ แข็งแรง พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถ โดยรวมแล้ว D-Max V-Cross คันนี้ดูทรงพลัง พร้อมลุยทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร จะเห็นได้ชัดว่า Isuzu ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายมากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพดีในจุดสำคัญ เบาะนั่งนุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายทั้งระบบนำทาง เพลง และการโทรศัพท์ หน้าจอมาตรวัดแสดงข้อมูลชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวก ภายในยังมีพื้นที่เก็บของหลากหลายจุด ทำให้ใช้งานได้ทั้งแบบรถทำงานและรถครอบครัว ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-MAX V-Cross ยังคงโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดสูง ให้พลังเหลือเฟือสำหรับบรรทุก ลากจูง และขับขี่แบบออฟโรด มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ที่ปรับจูนมาให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยเพิ่มความมั่นใจบนเส้นทางทุรกันดาร โคลน หิน หรือทางชัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่สบายขึ้นแม้บนถนนขรุขระ และถึงแม้จะเป็นกระบะสายลุย แต่ก็ยังประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า D-Max V-Cross มันใหม่มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยลงทางลาดชัน และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกเส้นทาง ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Isuzu D-MAX V-Cross คาดว่าจะตั้งราคาได้อย่างคุ้มค่าในกลุ่มกระบะพรีเมียม โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามแต่ละตลาดและรุ่นย่อย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งความทนทาน เทคโนโลยี และสมรรถนะ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับการใช้งานระยะยาว และเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดกระบะ สี่คูณสี่ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu D-MAX V-Cross คือกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งความแข็งแกร่ง ความสบาย และความทันสมัย เหมาะสำหรับคนที่มองหารถคันเดียวที่ใช้ได้ทั้งทำงาน ท่องเที่ยว และใช้งานทุกวันได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แบบนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ